มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าคุณพระขับรถยนต์พระที่นั่งถวายในหลวง เมื่อวันที่ 1 เมษายนเพจ Facebook กลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ได้ทำหน้าที่ขับรถยนต์พระที่นั่งถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสไปทรงนมัสการสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ที่ปรึกษามหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดญาณเวศกวัน จังหวัดนครปฐม ณ สำนักสหปฏิบัติ ค่ายอารยพิวัฒน์ มูลนิธิบรรจงสนิทสหปฏิวัติ ริมเขื่อนกระเสียว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยเจ้าคุณพระขับรถยนต์พระที่นั่งถวายในหลวงในโอกาสไปทรงนมัสการสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ขอขอบคุณภาพจากกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีและขอขอบคุณสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ